ตัวที่จะเข้าตู้พิอัพก็คือ
こちらをご覧ください。
อาบิดอส
โคจิล่าก็อดซิล่า
ฮะทีนิตี้อีกแล้ว
อ๋อ
เอเต้
ทินิตี้
変身するんですか？
ฮะ
เอ๊ะ
เสียงใครวะ
ฮะ
นักเรียนใหม่เหรอ
ฮะ ซูซูมิ
ไปวะ
ซูมิ
ฮะ
ซูซูมิอ่ะ
What the hell
โอ
ฮะ
้
เดี๋ยวนะ
What the hell
ชุดสองอยู่ดีๆมันก็จะมาอิริยา
What เอออิริยาจริง
はい、さあ
โอ
ฮะ
こちらの方です。
้ Secret Guest
มี Secret Guest เย่เซนเซคะในที่สุดก็มีชุดสองค่ะแล้วค่ะแม่งโยสตาร์เน็กซอนไม่สนใจหนูเลยเนี่ยบอกหนูจะมาชุดสองแต่ว่าหนูก็ไม่โกรธก็ได้เพราะว่าชุดหนูสวยนี่ค่ะในที่สุดกูก็ได้มาแล้ว
驚きましたか？今日はパトロールを早めに上がらせ、こちらのブルアカライブに参加することになったんです。楽しい時間を過ごしましょう。本遥です。よろしくお願いします。
すみちゃんの
เนี่ยเหมือนเขาจะร้องไห้เลยอะ
เออ ดูหน้าดิ
衣装
<laughs> แบบในที่สุดกูได้เข้าแล้วเย่
マジか。胸にはスズミのバッ
โอ้
จริง
โอ้ <laughs> ท่ามาตรฐานสาวน้อยเวทมนต์เอ้ย
อ่า จริง
<laughs> ขนาดปืนยังสีชมพูเลย
โอ้
ยังมีอีกหนึ่งคน
でふたりめはこちらをご覧ください。
ก็เลสะอยู่แล้วป่ะก็เลสะอยู่แล้วป่ะเนี่ย
เลสะ
正義の味方、
โอ้
เนี่ยจบแล้วจบแล้ว
勝利。
โอเค โอ้
อุ๊ย
มักมงอ่ะ
โอ้
สีม่วง
อุ้ยตะวิเจลตะวิเจลโอ้ชิโน่ไอ้เหี้ยสาวน้อยชิโน่
อุ๊ย ผม ผมน่ารัก อุ๊ย
โอ้
<laughs> วัด
น่ารักชิโน่ชิบหายเลยโอ้
เลสะ Magical
限定セット星さんレイサーマジカル
ยเชียร์ชิโน่จริงและทุนีคนชิโน่เลยน่ารักโอ้ไม่ไหวแล้ว
จิโนะสมัคร
限定帽子
โอเค
ไม่ไหวแล้ว
となりまして、
พอดีอ่ะ อุ๊ยน้องลูก <laughs> ดูหน้า
มีท่าถีบประตูไหมครับไม่มีท่าถีบประตูเหรอ
หน้าบาบูมาก
<laughs> นั่นไง
นี่ไงถีบ เย่
โอ
หน้าตามันคุ้นๆ
้
นาลีซา
แม่งลงมาเต้นอีกแล้ว
มิโคจิเย่
เฮ้ยเป็น special ลงมาทำ damage จริงด้วย
うん。
อ๋อ
หนึ่งตัวตัวหนึ่งดาวหรือสองดาวตัวแจกก็จะเป็น
こちらをご覧ください。
ฮะ
ใครวะคาซึสะ
ชิมิโกะ
<laughs> ไม่น่าใช่
เดี๋ยวนะพื้นหลัง
ふーん、
ฮะใครวะ
พื้นหลังใหม่
ฮะ
暴れてもいい
นะ
ตัวใหม่
ってことよね。
ฮะฮะ
ฮะแล้วบอก
ลาบัว
วะ
นะว่าลาบุ
ฮะ
มาสักที
ลาบัว
ฮะ
มึงที
What the fuck
เออ
นิตี้อ่ะ
มาสักที
ฮะ
ลาบุ
วะ
ลาบูอยู่ทินิตี้เหรอวะ
มึงอยู่ทีนิตี้
What the fuck
เออ
ไหน skill อู้หล่อเท่จัด
อืม
เป็นคาซูมิผมยาว
โอ้ คาซึมิผมยาว อันนี้น่าจะซีซี
อู้ซีซีหมูด้วย
อันนี้เป็นซีซีนะครับ
เดี๋ยวนะเชน
โอ้
ตัวเชน
เออตัวเจนอีกหนึ่งตัวไหนพีบีไ
ใจเย็น
ブルーアーカイブ。あ、かい。
หนนะ จะม
ไหนดูซิ
ี เอ่อ เอ็น พี ซี เจลไหมโอ้ย <laughs> ชิมิโกะคนแรก
ฮะ ผมว่าผมว่ามาว่ะผมว่ามา
เฮ้ย โอ
ジャブジャブヘルメット団のリーダー、駒風ラブよ。
้สาวน้อยจัด
ลาบู
เอ้ยเสียงได้อยู่นะ
ヘルメット団
อืม
突撃。
ถึงแม้ว่าจะหล่อน้อยไปหน่อย
อัจฉริยะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิมิโกะเวทมนต์
โอ้ เมื่อ
เฮ้ยเฮ้ย
ชิมิโกะเวทมนต์ What the fuck
กี้เหมือนผม เหมือนผม เห็น เหมือนผมเห็น
ชิมิโกะชุดเวทมนต์
เหมือนผมเห็นอะไรใช่ไหมพี่โอใช่ไหมมันจะต้องมาชุดสอง
ชิมิโกะชุดสาวน้อยเวทมนต์
ボルトフォ
เมื่อกี้มันอะไรฮือ
พอ
What the
พอไลฟ์เลย
เมื่อกี้มันอะไร
hell
ไปแคป
ฮีนะ
ボルトキャッチ、
เออ
ฮีนะปล่อยผม
テルミットホワイト。
เออ
ฮีนะฮีนะไม่ฮีนะไม่ม้วนผมนี่นะ
これどうやってオフにするんですか？魔法の光を。
เออ
ชิมิโกะ เมื่อกี้มันอะไรกันฮึ ฮะเยสด
総力戦イエソド
What the
<unintelligible>
の開催が決定しま
hell เยสด
ฮะ
した。
เออ
<laughs> เลดบอสเย
เยสด
บอก
สด
そう、
ภาษาญี่ปุ่นเขียนว่า
ちゃんが
เยโซโดะนะเยโซโดะ
ピーブイあと何回でも見れるっていうぐらい本当に
อ่ามันคือเยซอสแต่เราจะเรียกว่าเยสด
เยโซโดะเฮ้ย
つまめまして、
แต่ว่าเราต้องอ่านแบบญี่ปุ่นดิเยสด
ちいちにつまんでいきたい。
ใช่กันนี้ก็
เยสดชิโย ก็คือลง
<laughs> นั่นแหละ
raid boss กันเถอะ มี พี วี อีกอันหนึ่งด้วย อันไหนไหนไหน
ฮะ เอ๊ะ เฮ้ย ทีดี
ฮะ
หรอ
อ๋อ
อย่าบอกว่าสาวน้อยเวท
เดี๋ยวนะ
งานเสร็จสักทีนะ
มนต์เลสาทีดีนะ
อ๋อ
そりゃあ
อันนี้เป็นสารทารก
เฮ้ย ของจริง
สารทารก
โอ้ เลสาทีดี โอ้
โอ้ยขนลุก โอ้ยลูก
โอ้ โอ้ ดุกดิกดุกดิกโอ้
ดิกดิกดิก ดิกดิกหมุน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 
โอ้ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เย่
โอ้ โอ้
เย่โอ้ยลูก ลูกหัวลูกเลยลูก
宇沢レイさ、呼ばれて飛び出て登場です。
ไม่ไหวแล้ว
お待たせしました先生。
ตอนนี้เลจะ มาตามคำเรียกร้องของเซนเซละก้า
今日は当番として先生のお仕事を手伝いに来ました。
วันนี้จะมาช่วยงานเซนเซก้า
เออ
ああ、
ไหนคะ ไอ้นี่มันทำยังไงหรอ
すごい書類の量ですね。
อ๋อ ก็คือเอาหมึกไปเทสินะ โอเคได้เลยค่ะ
しかし
แหวะ
私が来たからにはお任せください。
<laughs> เออ
ドーン
ไม่เป็นไรค่ะแต่ว่า
と私が代わりに処理します。
ไว้ใจหนูได้เลย
<laughs>
ฉันจะทำงานแทนเซนเซเอง
そ、
เอ๊ะ
そうですか？じゃあ、
งั้นเหรอ
私は何をお手伝いすれば。
แล้วจะให้หนูช่วยอะไรเหรอ เอ๊ะ
応援してほしい
ให้
ですか？
ให้ให้กำลังใจเหรอคะ
はい、
ให้เชียร์เหรอ ได้เลย
任せてください。宇沢レイさ、
จะให้กำลังใจเซนเซเต็มที่
応援も
<chuckles>
เลย
頑張ります。
อืม
จะเชียร์เซนเซอยู่ข้างๆนี่เลยค่ะ จะเชียร์ไง
先生、
เซนเซ
หูแตก
頑張ってくださ
สู้สู้
い。
<chuckles> หูแตก
<chuckles> ให้กำลังใจตอนทำงานนะ
くれ
<laughs>
頑張
โอ
<laughs>
้
ให้กำลังใจตอนทำงาน
น่ารักชิบหาย ไม่ไหวแล้ว โอ้
เออ เอ้
อือฮึ
ลูกลูก
โอ้ น่ารัก
เอ๊ะ
แล้วจับท้องทำไม
เอ๊ะ
先生、
<chuckles>
เซนเซ
何かお使いとかできま
อยาก อืม
เออ
しょうか？じっと待ってるだけだと落ち着かなくて。
โอ๊ย น่ารัก
何でも言ってくださいね。
<laughs>
เออขอบคุณนะเลสะที่ช่วยทุกเรื่อง
เออ
え、
เลย เอ้ลูบหัวน้องลูบหัวน้องหน่อย
เออ
เพลงนี้มันเหมาะกับเลสะจริงๆว่ะ
ひょっとして私、
ใช่
อืม
何か
มันไม่ใช่เพลงขนมหวานแล้วอะ
มัน
こだわってますか？
<chuckles>
มันเป็นเพลงประจำจะเรียกเป็นเพลงประจำตัว
เออ
มัน
ก็ได้แล้ว
えっと、
มันเป็นเพลงในเกมอะไรสักอย่าง ไม่ใช่อันนั้นมันใส่มอด <chuckles>
本当です
<chuckles>
<chuckles>
か？
อา เห็นแล้วครับคุณ Daniel แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวผ่านช่วงนี้แป๊บหนึ่ง
先生のお役に立ててよかったです。
จริงเหรอ
<chuckles>
หนูได้มีประโยชน์กับเซนเซแล้ว เย่เอ๊ะ แต่ว่าไอสารทารกนี่มันคืออะไรอะอะ
あ、すっかり忘れていました。
เออ <chuckles>
ลืมไปเลย
それは見ての通り、先生に向けての挑戦状です。
ฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือสารทารกถึงเซนเซค่ะเอ๊ะ
えへ
ฮะได้ไป
สารทารกวะ
挑戦状というか、
<laughs> ขอชุดสาวน้อยเวทมนต์ <chuckles>
手紙ですね。
<chuckles> ไหน ๆๆๆดูหน่อยสิ
เซนเซก็ต้องการ roleplay เหมือนกัน
เดี๋ยว
上
ๆ ๆ ๆ ๆ
まだしないでください。
โอ้ เมื่อกี้โค้ดอัพขาน้องด้วย
นี่อ่านต่อหน้าหนูสิคะ
その、
<chuckles>
なんというか、
คือ
อืม
อา มอง
先生への日頃の感謝の気持ちとか、普段
ก็
直接言えないことを
โอ้โฮข้างในมีความรู้สึกขอบคุณที่มีต่อเซน
手紙にするの。
<laughs>
เซเขียนไว้
โอ้ หน้านี้ก็หน้าน้องเหมือนกันนะ <chuckles>
なあ、あ、なんだか照れますね。私が
โอ๊ย
โอ๊ยอ่าน
書いた後に読んでくださいね。
เขิน
はい、先生。
อะอ่านด้วยค่ะ
โอ
เซนเซอ่านนี่
๊ย ใกล้มาก ไม่ไหวแล้ว
ああ、
แล้ว
そうだ、
อ๋อ
挑戦状といえばもう一通、京山上総に挑戦状を新たに書いたので、
จริงด้วย มีอีกอย่างหนึ่งด้วย
ฮะ
これを出しに行こうと思ってたんでした。
เขียนไว้
เออ
เขียนมาอีกอันหนึ่ง นี่
こっちはちゃんとした挑戦状です。
อะไร เลสาชุดสาม
แต่อันเนี้ยเป็น
首を洗って待ってるんですよ、京山
ล้างคอรอไว้ได้เลย
上総。
เซนเซ
<chuckles>
เคียวยามะ คาสึสะ <chuckles>
それでは失礼します。とりゃ
โอ
อันนี้คือจะเอาไป้ให้คาสึสะ
ดุ๊กดิ๊กชิบหาย <chuckles>
มีสารทารกไปให้คาสึสะอันหนึ่งด้วย
แล้ว
บอกว่า
เออ
มาที่ห้องชั้นสี่
ฮะ อะไรวะ
เคียวยามะ คาสึสะ อ้าว
อ้าว ผิดอัน
อย่าบอก อะ เดี๋ยวนะ
<laughs>
เดี๋ยว
เอเลซา
เดี๋ยวเรสะ
ความในใจของเธอน่ะมันอยู่ที่
<chuckles> ให้ผิดอัน
มันอยู่กับเนื้อเลซา
มันอยู่ตรงนี้ ดูสิ
はい。
この高さがあれば観測がスムーズにできそうです。
観測。
ポジティブ。
เขาบอกว่า
あ、おあ、
อ๋อ
あれ
ถ้าเกิดความสูงขนาดนี้แล้วก็จะต้องเห็นทุกอย่างแน่เลย
違うか。
โอ
行きましょう。うわ、もうポーズかわいい。
้
もうかわいいな。
เลสาน่าน่ารักชิบหายเลย
なんだこれは一体。
โอ้
ます。
ย
<chuckles>
宇沢
ไม่ไหวแล้ว
レイさん、またの名をテルミットピンク。
<laughs>
เทเล
<laughs>
出たこの決めポーズ。
มิตาปิงเกอร์
レイサらしい。
น่ารักอะ โอ้
แล้วต้องเป็นท่าโพสประจำตัวน้องด้วยนะตอนแรก
ใช่
あ、ポーズいいな。
โย
<laughs>
かっこいい。
จาง
โอ้ย น่ารัก
宇沢
あ、さすがに。
レイさん、
โอ้ นี่ไง
อุ๊ย
またの名を。
<laughs> ท่า Victory Pose
จา
あ、
<laughs> ท่าโพสแห่งชัยชนะ
จา
こんな感じ。
<laughs>